ในวันที่ใครหลาย ๆ คนอาจจะเริ่มชะลอความฝัน หรือยอมรับกับคำว่าสายไปแล้ว คุณยายกิมหลั่น จินากุล กลับเลือกทำสิ่งตรงกันข้าม เธอคือผู้หญิงธรรมดาคนหนึ่งนะคะ ที่ใช้ชีวิตมาอย่างเรียบง่าย เมื่อเข้าสู่วัยเกษียณ ความฝันเก่าในใจที่เคยหล่นหายไปในวัยสาว ได้หวนกลับมาอีกครั้งค่ะ นั่นก็คือการเรียนหนังสือให้จบปริญญาตรี เธอลงทะเบียนเรียนที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ตั้งใจอ่านหนังสือ ทำการบ้าน แล้วก็สอบเหมือนนักศึกษาทั่วไปนะคะ เธอใช้เวลาสะสมหน่วยกิตทีละนิดทีละหน่อย ค่อยๆ เดินไปอย่างไม่เร่งรีบ แล้วก็ไม่เคยหยุดหรือว่าท้อถอยเลยค่ะ จนในที่สุดเมื่ออายุครบ 91 ปีเต็ม คุณยายกิมหลั่นก็ได้ทำสำเร็จค่ะ คว้าปริญญาตรีมาครองได้อย่างสง่างาม พร้อมสวมชุดครุย ขึ้นรับพระราชทานปริญญาบัตรท่ามกลางเสียงปรบมือจากผู้คนมากมาย เธอไม่ได้เรียนเพราะใครสั่ง เธอไม่ได้ทำเพื่อเกียรติยศ แต่เธอทำเพื่อหัวใจของตัวเอง เพื่อพิสูจน์ว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการเรียนรู้ และไม่มีอุปสรรคไหนที่ใหญ่กว่าความตั้งใจค่ะ แล้วก็คุณยายกิมหลั่นก็เคยบอกเอาไว้ด้วยนะคะว่า การเรียนหนังสือคือความตั้งใจตั้งแต่วัยเด็ก เมื่อเรามีโอกาสก็ต้องเรียนให้สำเร็จ โดยไม่ต้องคิดว่าเป็นเรื่องที่ลำบาก เพราะความรู้คือสิ่งสำคัญของการพัฒนาตนเอง ถ้าเราไม่เรียน เราไม่อ่าน เราก็จะพูดไม่รู้เรื่อง ถ้าหากเราเรียนหนังสืออยู่เสมอ อ่านข่าวคราว เราก็จะได้รู้ข่าวสารของโลก ของประเทศชาติ แล้วก็สังคมค่ะ ความฝันจะไม่มีวันหมดอายุนะคะ หากเราไม่หมดความหวังซะก่อน